สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันพุธที่ 30 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ครับ ครูมวลชนได้พาพี่น้องมาเบิ่งราคางัวสำรวจราคางัวราคาควาย ของตลาดบ้านหันนะครับ ตลาดใหญ่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ บ่ว่านายห้อยนายห้าง เต็มไปหมดนะครับแต่ก่อนเขามาก็รถติดยาวอยู่ครับ พวกนี้มีการค้าขายดีเลยผมว่า นายห้างก็มาหลาย นะครับ หลังจากที่ฝนตกนะครับมื้อนี้ก็ขึ้นบ่ตกก็ไคแน่อยู่หมู่บ้านนี่โอ้ย ตลาด เชียงหวางยโสนี่ย่างก็บ่ได้ น้อยพี่น้องชมบรรยากาศนะครับ มีการซื้อขายกันแต่เช้าครับ ขายจักบาทครับ
ขาย20,000
20,000
ขายลูกมันหรอ
ขายลูกมันเหรอยังแต่แม่20,000 บาท สูง145บวก
ที่รอไปจะได้บ่
เออ
แอก แต่สูงเติบเยอะนะ
เปิด ครับเปิดไว้20,000 บาท มันผสมอีกไหมครับนี่
บ่ครับ
เขาก็แยกลูก
ครับเขาจะแยกลูก
ข่าวเงาดีอยู่ครับ ต่อรองได้คือเก่าเนาะอ่านเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
062
ว่าไป
507 0535
เอา มันมันครับ
ครับครับ
แม่ลูกไผอ่ะ
แม่ลูกผมครับ
ลูกคู่ลูกแม่
ลูกเมียบักย่างโกเลยลูกมัน
ยางโก้เลย
แม่น
เปิดจักบาทอ่ะ
12,000
โอ้12,000เอาเบิ่ง12,000 12,000ลูกแรกครับ เบิ่งเอาลูกมันงามบ่ดิน
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวแม่งามงาม สูง103ไปแม่มันสูสี ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อยู่เพราะว่า
มาจากไสก่อน มาจากไส
มาจากละเอียด
มาจากเรียนกันบัว <laughs> เอาฝากเบอร์โทรอ่ะ
094-676-4254
มันหมานเด้ออ่ะเด้อนี่แหละครับ เปิดได้12,000ครับต่อรองได้ ไปผมยางก็ได้
ครับครับ
โอ้ยนอนยังอีก <laughs> บ่อยากลุกดิ
เราลูกไว้ตรงนี้
ชมบรรยากาศไปน้ำครับ โอ้หลายครับ
เยอะแยะเลย
<laughs> โอ้ พันใหญ่ครับไงเนี่ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ขายมาเลยครับ
ยังครับ
ยังตัวไหน
ยังตัวนี้ครับ
เนี่ย
แมนครับตัวน้อยๆเนี่ย
ตัวเดียวจักบาทนี่
ตัวนี้ว่าอยากได้95ไหมครับ
9,500
แมนผมอยาก
ตัวน้อยๆเด้
ตัวน้อยๆไว้6,000
6,000ตัวใหญ่นี่เด้
ฮะ
ตัวใหญ่นี่เด้
ตัวใหญ่ของเพิ่น
<laughs> 9,500
บ่ได้ของเพิ่น
แม่ครับนั่นก็แม่ครับ6,000ต่อรองได้ มันบ่ทันพอเสื้อไอ้พอเสื้อมันก็เสียเสื้อแล้ว
มันเป็นดอก
เออ
พอใช้ก็มันยิงอยู่ใกล้กันเนี่ย
เอาต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ครับต่อรอง
ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
ครับ093
ว่าไป
474 5052
ครับมันหมานนะครับเด้อ
ครับ
ไปหอดมุกดาหารมันไปเกี่ย
สวัสดีอ่ะ แม่สาวน้อยกับบักเถิกบ่
แม่นครับ
แม่สาวน้อยเอาจักบาทครับ
8,500
8,500ผู้เด้
บอกว่า9500
9500
รถได้คือเก่านั่นล่ะ
รถไต่ เอา นี่แปด
ลงไปทางหัวเท้าลงไปทางสุรินทร์คนว่ากันแถวบ้านเฮาทางนี้
งัวกัดกลับไปลอยเอ็ดเนี่ย
สมัยมันสิขึ้นมาแต่ทางตรง
ครับผม ถูกครับ อันนี้95นั่น85ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกหลายอยู่
เอ้าใครสนใจ ฝากเบอร์
082-151-3306 ครับ
มันหมานนะครับเด้อ
จากจตุพุ่นละ
ครับผม เขาสไนพอลุงนี่
โอ้ยว่าอยากได้10,000ละ
อย่างใน10,000ท้องว่างคือผสมแล้ว
โอ้ยมันสิแม่นว่างหรอกอีซื้อมาบ่จักเนาะ
อยากได้10,000เอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ราคาก็บ่ฟังอยู่10,000 10,000ต่อรองได้อีก
เอาลองได้อยู่
มาจากไสพอลุง
มาจากทางบ้านโนนล้านพุ่นละ
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องเนี่ย
เออเบอร์นี่จำบ่ได้เด้อจำบ่ได้
เอามันหมานเด้อพอลุงเด้อ
เออ เขาถือว่าถ้าของเขาแลว่าท่านรู้จักรู้ดอก
ครับครับ
ห้อยแลว่าท่าน
ได้เงินเนี่ยบ้านอยู่ดอกมื้อเนี่ย
เดี๋ยวตัวละ7,500
พอลุงแม่ลูกเอาจักบาท
แม่ลูก17,500
17,500ลูกกับลูกแม่
ลูกแม่
แม่ท้องว่างหรือผสมแล้ว
แม่ท้องว่าง ปวดอย่างดี
ครับ 17,500 เงี้ยวๆหมื่นสูง130บวกครับแม่มัน 17,500ต่อรองได้อยู่เนาะพ่อลุงเนาะ เอาลูกงามบ่ได้ล่ะ
ลูกบอดอย่างดี
ไปลุยอยู่
งาน
มาจากไสพ่อลุง
จากแคตู
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ ว่าไป
083 887 2124
เอามันหมานะพ่อลุงเด้อขอบคุณครับขอบคุณ ครับลูกงามบ่ได้
แม่
เราสู้แค่นั้นแหละไฟมุ่น
ผู้น้อยเขาเอาตัวละเท่าไหร่เดีย
ตัวละ7,500ครับ
ตัว 7,500ผู้อันนี้ผู้คือแม่นี่
อันนี้ครับ
แม่ ตัวแม่เอาเท่าไหร่อ่ะ
8,500
อันนี้ตัวละ 7,500 ตัวเมียนี่ 8,500 งามหมดนี่ล่ะ 8,500ครับต่อรองได้
ครับต่อรองเลยเนี่ย
ต่อรองได้เนี่ย มาจากไสอ่ะ
ไม่อยากแค่ตัวครับ
มาจากแก๊สตูแต่เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องเนี่ย ครับ
082 871 7433
มันหมานเด้ออ่ะเด้อ นี่แหละครับแม่นี่พ่อเลี้ยงดิสีแดงดีอยู่
1,700ครับ เพราะว่า3,000 ได้ขายด้วยเสียง 831297จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะเอาผู้ใดขายงัวให้ในหางตาให้เอางัวไปขึ้นรถ
จะผูกลูกไว้ตัวนี้
เลยค่ะ
ระวังนะลูกนะ
เอาหมายเลขทะเบียนรถ814304จังหวัดเพชรบุรี831297จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะเอาไปขายงัวในหางตาให้เอางัวไปขึ้นรถเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
หนาแน่นหนาแน่น ไปลูกไป ของขาล่ะ
ต่อไปจะประกาศหาผู้ซื้องัวซาลาเล่ราคา14,000นะคะ ตอนนี้ผู้ขายคนสิกลับบ้านแล้วเด้อค่ะ
ไปยากซะเนาะบัดนี้
เอาให้ไปเอางัวอย่ามองซื้อเด้อค่ะเอาอยู่หลักงัวเด้อค่ะเอางัวซื้อเสื้อเก่าเด้อค่ะเอาตอนนี้ผู้ซื้ออยู่ไทยเด้อค่ะถ้าได้ยินเสียงประกาศแล้วให้ไปเอางัวอยู่หลัก
สวัสดีอาแม่ลูกตีแล้วนี่
งัวซาลาเล่
ครับเป็นแม่ลูกพ่อ
ราคา 14,000เด้อค่ะ
เนี่ย
ขายแม่มันแล้วเหลือแต่ลูกมัน
เอาผู้ขายคนจะอยากกลับบ้านนะคะเอาผู้ซื้อได้ยินเสียงประกาศ
ลูกคือสีแดงดีเถอะลูก
งัวอยู่หลักงัวอย่ามองซื้อนะคะ
แม่มันขายจักบาท
ไปกับประกาศหาเจ้าของบัตรประชาชน
แม่ขาย 13,000
ลูกเดียวเท่าไหร่บาทเนี่ย
ลูกเอา 9,500
นะคะ
9,500
ครับ
นางสาว
ลูกไผ
วิดาพรดอนก่อนะคะ
ลูกของบัก 68กาเลส68
ด้วยค่ะถ้าได้ยินเสียงประกาศแล้ว
ลูก 68 แม่โบดบ่เดี๋ยวนี้
ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ติดโบนติดเครื่องแล้ววะ
แต่เพราะว่ามันออกลูกแดงเห็นไหม
สีลูกเลยดิ
โอ้ยแม่ติดโบดครับเพราะมันลูกออกแดงดีอยู่
มือถือกับบัตรประชาชนด้วยค่ะเอาเจ้าของได้ยินเสียงประกาศแล้ว
ต่อรองได้
ต่อได้คุยได้พ่อเอ้ย
ให้มารับไปอยู่ประชาสัมพันธ์ค่ะ
ฝากเบอร์โทรให้นะครับ
มันราคาซื้อครับ063
ว่า
632 8217
จากไสอ่ะ
กรมราใสครับ
เอามันครับ
ครับสวัสดี
นี่ครับยังลูกครับแม่ขายแล้ว ผู้เจ้าเจ้าบาท
14,000จ้ะ
14,000 14,000ครับ ผู้ อายุ พอปีไปนี่
บ่ฮู้เด้อค่ะเพราะว่าซื้อน้ำเขามาค่ะ <laughs> ใครก็บ่ฮู้
ชื่อน้อย ต่อรองได้อีก
จ้า
มาจากไสอ่ะ
ฮะ
มาจากไส เอาฝากเบอร์พี่น้องเนี่ย
ฮะ
ฝากเบอร์
บ่มีเบอร์ค่ะ
พี่เอาคนสวย
ค่ะ
เอา มาหอดจักมุ่ง
ไปบอก ประมาณตี 1:30
โอ้ ว่าตะเด็กตะเดือด
เด้อ
เอาไป
หาเงิน
เอาไปได้อนะ เอาหูยาวๆเอาเท่าไดอ่ะ
30,000
30,000ท้องว่าง บาซินบ่เดิน นี่แหละครับง่วงหูไผอยากได้ง่วงหู หูหอดปากเลยขาวๆ สูง150บวกคันบอกว่า60เปิดไป30,000 บาทครับ ต่อรองหน่อยเนาะอาเนาะ มาจากไส
มาจากกาฬสินธุ์ครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้องนะ
0807523369 ครับ
เอามันหมาด่าเด้อไผมักบาซินครับ ใหญ่ๆยาวๆหูกระยาว เอ้าเบาหมูตัวใหญ่ก็ได้พอลูกเอาเท่าไหร่ใหญ่ๆนี่
30,000
30,000 33,000ท้องว่างคือผสม
ท้องว่าง
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนบน
33,000ครับ
9112จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเอารถสีบอลนะคะที่จอดอยู่หลังประชาสัมพันธ์นะคะ
โอ้สูงใหญ่
เอาตอนนี้
นี่สูง160กว่าเนี่ย
เอาโชเฟอร์ยุใส่ทางนี้จะประกาศให้ว่าเอากุญแจมาขับรถออกให้แน่นะคะ
ใหญ่ๆต่อรองหน่อยนะพ่อลุงเนาะ
บน9112ร้อยเอ็ดนะคะ
ต่อได้
ฝากเบอร์ให้เพิ่นนะ
โชเฟอร์ทางนี้จะประกาศให้ว่าขยับรถ
087
ว่า
ค่ะ
2277235
เอามันมาเด้อพ่อลุงเด้อ พ่อลุง สบายดีครับ
ทะเบียนบน
เอาเท่าไหร่พ่อลุงแม่ลูก
มหาสารคามเด้อค่ะ
ห้องไว้33
33,000ลูกกับลูกแม่
แม่
แม่ผสมอีกไป
6 เดือน
โอ้ 33,000ครับ ลูกแม่ แม่ก็ผสมแล้ว6 เดือน สูง140บวกแม่มันอันนี้ก็สูง สี130บวกลูกมัน โอ้ สีบักตาลสุก ไขมักนำ ต่อรองได้
เออ
มาจากไสพ่อลุง จากจตุเดา เอางามงาม
081 184 2695
เอามันหมานะพ่อลุงเด้อ เอางามบ่ได้ครับแต่เลี้ยงอยู่ประกันท้องพร้อม
กันบ่ประกันยากเดี๋ยวไปตรวจได้เลย
ลูกหลอดหรือลูก
เออลูกโค้มโต
ลูกโค้มโต
โตเดี๋ยวนี้มันก็โตดีดอก
ครับตัวดีหมดนั่นล่ะว่าเพราะว่าพันธุ์ทุกมื้อนี่
สิบหยัง แล้วของออกไปกันเลยก็ภาษาหยัง
เออเนี่ยผมสอซอยพาไป ใจดีแท้
อันแม่แม่ผมนี่มันลูกน้ำกับเขาเบียนแม่นี่แม่นี่แม่นี่แม่ สิเอาจังไหนอีก
คือหนังใส่แม่มันนั่นน่ะ
แม่น่ะแม่ลูกนี่แม่ลูกนี่แม่
เอาจักบาท เพิ่นสิ
หมื่นกว่าพาสิขายให้ลูกให้หลานนี่ฮอด 17,000
พวก 17,000
ต่อรองได้แต่หนีไปฮอดสนามเลิก
เออ 17,000ครับ
แม่หัวโลดลูกก็ล้อล้อนี่
อาญะอยู่ลูกมันน่ะ
อาญาอยู่
สูง140บวก
เออ
แม่มัน
ลูกแรก
ตัวใดอีกอ่ะ
ตัวมุดนับตัวนี้แล้วมันจังค่อยรอ
เออ
ผู้ใดอยากเลี้ยงคุณแม่ม่านตัวหนึ่งแม่ขาวนั่น16คือกันนั่น
ไอ้ตัวใด
พูดนั่นอยู่พูดน่ะรอ
ยืนใกล้ๆพุ่นน่ะ
แม่คนกำลังยืนเบิ่งอยู่จะขอนอยู่พี่เด้อ
โอ้พุ่นน่ะ16 16มาจากไสอ่ะ
16,000 16,000 มาจากว่าปี
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องก่อน
081-050-7002 ห้อยผงบานง้อบาค่ะ
เอา มันหมานครับ ไปก่อนลูก
ไปเนี่ย
เนี่ยเราแจ้งรถมาเรื่องเกินเราแจ้งรถมาเขาย้อนก็มาครบแล้วนั้นจะซื้อเกิน
พวกมาเขากลับก็ได้
<laughs>
รถหมายเลขทะเบียน3 ทพเท่าเด้อค่ะสบฤษี4227กรุงเทพมหานครเด้อค่ะเอาโชเฟอร์อยู่ไสเด้อค่ะได้ยินเสียงประกาศให้มาขยับรถให้ก่อนเด้อค่ะเอาบอนอ9112เลยเด้อค่ะ เอารถพ่วง ยาวเนาะค่ะมันก็ได้เด้อค่ะเอาโชเฟอร์อยู่ไสค่ะได้ยินเสียงประกาศให้มาขยับรถให้ก่อนเด้อค่ะ
ดุงนิ่งดุงนิ่งเดี๋ยวตัวผู้
เด้อค่ะเอาบอน912จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะเอาโชเฟอร์ค่ะได้ยินเสียงประกาศมาขยับรถเด้อค่ะ
ยังอะไร
แม่ลูกลูกต้นนี่ที่อันว่าลุง นี่ที่แม่มันน่ะ ลูกผู้เขาลูกแม่น
ลูกแม่ครับ
เอาจักบาท
23,000ครับ
23,000 บาท แม่ก็สูงดีอยู่ ยาวอยู่ ต่อรองหน่อยนะพ่อลุง นี่ครับแม่ลูก 23,000ไปให้ไปนั่นละ แกงหัวดึกๆอยู่พี่ จะเตี๋ยเด้อล่ะเอ้ย แม่ลูกครับ 23,000ต่อรองได้ตัวไหนอีกพ่อลุง มาจากไสพ่อลุง
มาลมใจ
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
085-540-1735
เอามันหมานะพ่อลุงเด้อ
โตใหญ่ๆอ่ะ เอาใหญ่ๆเลยเลย
เอา ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำ งัวกะหลายคนกะหลาย
อันแล้วไปเบิ่งตัว
แม่ลูกเตี้ย ตัวนี้แม่นบ่ อันนี้เอาจักบาทอ่ะนี่ ฮะ เนี่ยใหญ่ๆ พ่อลุง แม่ใหญ่ๆ สูงๆ เอาจักบาทนี่
ว่าอยากได้ 15 ว่าซั่นละ
15,000
ครับ
ท้องว่าง
ว่าง
โอ้ สูงบัก 150 ขึ้นหมดนี่ อยากได้ 15,000 ครับ ต่อรองได้อยู่บ่พ่อลุง
ได้
มาจากไสพ่อลุง
มาจากโพนทองครับ
15,000 เออ พี่น้องก็เบิ่งเอา 15,000 งัว 15,000 ฝากเบอร์โทรไว้ได้พ่อลุง
ของเขาครับ ผมเอามาขายให้เขา
15,000 ครับ ใหญ่ๆ สูงๆ <laughs> หามันหมานพ่อลุง มันหมาน นี่แหละครับบรรยากาศ เบิ่งในพี่น้อง15,000ใหญ่บ่ ต่อรองได้อีกอยู่ เฮ็ดเนื้อมันก็เหลือพุ่นล่ะนี่ เอา นี่ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตลาดบ้านหัน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญ บังมีสีสุขอยู่ซุ่มเย็นๆ สำบายดี